วันนี้วีมีความสุขมากเลยค่ะ วีรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วอะ วีมีคนที่วีรักมาอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ
วีรู้สึกแบบนี้พี่ก็ดีใจ ต่อไปอ่ะ ถ้าวีมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือว่าอยากจะระบายอะไรล่ะก็ บอกพี่ได้เลยนะ พี่พร้อมที่จะรับฟัง
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีพี่เชษก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ พี่วาโชคดีอะค่ะที่ได้แต่งงานกับพี่เชษ แต่ถ้าตอนนั้นพี่วาเขาเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจพี่เชษทุกอย่างมันคงไม่จบลงแบบนี้หรอกค่ะ
ความจริงพี่ก็ผิดเอง ที่พี่พิสูจน์ตัวเองไม่ได้ดีพอ ทำให้วาเขา ไว้ใจเรื่องสิรินไม่ได้
สิรินเขาก็น่าสงสารนะคะที่ต้องมาเจอฤทธิ์ของพี่วา วีเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะค่ะ
บางทีพี่ก็อดคิดไม่ได้นะ ว่าที่สิรินหายตัวไปแบบเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับวาหรือเปล่า
พี่เชษคิดว่าที่สิรินหายตัวไปนี้เกี่ยวกับพี่วาเหรอคะ
พี่ก็อดคิดไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าวาเขาเกลียดสิรินมาก วี วีช่วยพี่หน่อยได้ไหม ช่วยพี่หาคำตอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
แล้วทำไมจู่ๆพี่เชษถึงอยากจะรู้ความจริงเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
พี่อยากจะให้เรื่องนี้มันจบสักที เราจะได้ไม่ต้องอยู่กับอดีตที่เราหาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าเปิดนาบีได้เจอกับสิรินแล้วก็เขาจะได้ไปอยู่กับพี่สาวของเขา มันถึงเวลาละ ที่เราจะต้องทิ้งอดีตทุกอย่างไว้ข้างหลัง เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราสักที
พอดีผมเดินผ่านเลยซื้อมาฝาก กินข้าวด้วยกันไหม ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนี่หว่า กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไหม คุณ คุณ รีบร้อนไปไหนเนี่ย
ไปคลับ
พ่อสั่งให้คุณพักไม่ใช่เหรอ คุณจะไปทำไม หรือว่านัดเชิดชัยไว้
คนอย่างฉันน่ะถ้าจะนัดคุณเชิดชัยนะไม่ไปนัดที่คลับให้คุณอารู้หรอกไปนัดที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ
หรือว่าคิดถึงพ่อผม
คุณนี่คิดอย่างอื่นไม่เป็นจริงๆเลยนะคิดวนอยู่แต่เรื่องเดิม
ก็ถ้ามันเกี่ยวกับคุณผมก็คิดวนอยู่นั่นแหละ
พอดีว่าฟินเน่บอกว่าเปเป้โดนซ้อมอ่ะ
ใครซ้อม
ฉันยังไม่รู้รายละเอียด
งั้นเดี๋ยวผมไปด้วย เดี๋ยวให้กลับมากินก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันนะ มองอะไรอะคุณ ไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวหรอ รีบมาแล้วไปได้ละ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน